สัญญาณโทรศัพท์ของ True กับ ดี แท็ก ถ้าตอนนี้โทรศัพท์ท่านเป็นเหมือนเครื่องทับกระดาษถูกต้องแล้วครับ สัญญาณห่วยครับ
<laughs> นี่ครับหนึ่งห้าแปดครับ เจ้าของรถอำนาจโลหิตเสถียรครับ
ครับ
นักขับสุเมธเวียงจันทร์ครับ อู่สองยาวเซน เอ ดี เอ็ม บี แอล Turbo จิตเฮดเดอร์ ถ้าใครเคยไปอู่สองยาวเซนนะ
ไม่เคย
ไม่ไม่ได้เหมือนอู่ทำรถอะไรเลย
แล้วเหมือนอะไร
รถแข่งนี่เต็ม
เหรอ
เต็มอู่อ่ะ
ไม่มีรถบ้านเลยเหรอ
มีแต่นิดหน่อย อยู่หน้าอู่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรก็ว่าไปแต่ว่า
อ๋อ
ท้ายอู่นี่คือ โอ้โหนึกว่าโชว์รูม
เหมือนเหมือน หรือจังยาร์ด
ไม่เลย รถแข่งใหม่ๆอย่างนี้เลยอ่ะ
เหรอ
หน้ายาวอีกสองคัน โอ้โห คือเยอะมาก ตั้งเป็นรถของเขาเองแล้วก็เป็นรถของลูกค้าครับ
เออ
ก็ฝากจอดครับเป็นเหมือนโชว์รูมเลยฮะโอ้โหดีเมื่อวานนี้ครับ วิ่งด้วยเวลา เก้าจุดสี่หกศูนย์
อือฮึ
เรียกได้ว่ายังไม่มีใครทำลายตัวเองนะฮะทำลายสถิติตัวเองนอกจากณัฐวุฒิวงศ์สมบูรณ์ณัฐวุฒิตอนนี้อยู่ที่สี่ในรุ่นครับ ขยับขึ้นมาจากแปดอยู่ที่สี่ในรุ่น มาดูครับหนึ่งห้าแปดเมื่อวานวิ่ง เก้าจุดสี่หกศูนย์ ครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรไอ้ซ้ายเลยซ้ายเลย
อีกแล้วเหรอ
โอ้ยดีมากครับ ขอบคุณครับ
อีกแล้วเหรอ
โอ้โห กระโจนออกสวยครับ แต่ว่าพอกระโจนไปแล้วครับ ดับครับ
น้ำมันอีกละ
อันนี้ไม่ไกลไม่เป็นไร
โอ้นี่ต้องยอมรับเทคโนโลยีมันก้าวกระโดดนะ
อ่า
รวมถึงพวกสารเคมีที่ชะล้างพวก lubricant พวกเนี้ยนะ
ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวนี้มันมันดูดซับ แล้วก็สามารถกวาดได้เลย
เมื่อก่อนเนี่ย Souped Up เคยใช้ทรายแมวนะครับ
โอ้โห
จริงๆ
อ่าใช่ใช่ใช่ณตอนนั้นนะ
เคยใช้ทรายแมว ไม่รอดนะ ก็เลยเปลี่ยนไปเป็นสารเคมีผงสีขาว อันนั้นรอดครับ แต่
ต้องเป็นสารเคมีนะ เป็นปูนขาวก็ไม่ดีนะ
ต้องใช้เป็นนะครับ เพราะถ้าใช้ไม่เป็นปูนทะลุครับ
ใช่
กัดปูนครับ
ครับ
ก็ track เสียครับ กลับมาเป็นโอสคูลครับ ขี้เลื่อยครับ กับปูนขาวปั่นแล้วก็ปัดทิ้ง เมื่อก่อนน้ำเพราะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันมี Souped Up อยู่ปีหนึ่งครับ
ครับ
ที่ track B มันเสีย หมดเลยครับ กิโลกว่า
อืม
เหลือ track A
ครับ
แล้ว track A ก็เสียกิโลกว่าเท่า B เลย
อืม
แล้วการแข่งขันเหลือรุ่นใหญ่อีกสามหรือสี่รุ่นถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ที่มัน
แล้วตอนนั้นเนี่ย ทีมยังไม่มีแฮร์รี่พอตเตอร์แบบนี้นะ
อ่า
รู้ทำไงครับ
ครับ
ผมว่าจิมจำได้ท่านผู้ชมที่ดูอยู่จำได้ผมก็บอกว่า
จำได้
ไม่ไม่ไม่เคลียร์แล้วอะ
ๆ ครับ
ไม่ไหว ถ้าอยากให้วิ่งต่อก็ขอผ้าคนละผืน
ครับ
เอ่อ
ลงไปช่วยกัน
น้ำมันคนละขวด หรือมี
อืม
brake cleaner อะไรมาช่วยกัน เพราะว่าวันนั้นเราปีนั้นเราเคลียร์จิมอยู่
ครับ โย โยโย
ปีนั้นเราเคลียร์ทุก run เลยอะ
อา
วิ่งคันหนึ่งแตก วิ่งคันหนึ่งแตกวิ่งคันหนึ่งแตกแบบวันนั้นต้องมีสามสิบคันที่พังอะ
ครับ ครับ
แล้วเราไม่ไหวแล้วครับ ภาพที่เห็นคืออะไรรู้ไหมท่านผู้ชม
อะไร
ไม่ถึงห้านาที
อา
นักแข่งทุกคนนะ
ครับ
กับทีม service ถือผ้ามา ถือทุกอย่างที่คิดว่าเช็ดได้กับไอ้น้ำมันที่ อี แปดห้า
ครับ
น้ำมันเบรกยาวตั้งแต่จุดสตาร์ทจนถึงจุดเบรกอะ
ครับ
คือไม่มีช่องว่างเลย ทุกคนช่วยกันถู track ครับ
ใช่
นั่นคือภาพที่ผมจำได้เลย แล้วมันเสร็จภายในแบบ สี่สิบ นาทีอะสอง
ครับ
track อะนั่นเลย ผมจำภาพได้แม่นเลยเหงื่อท่วมกันหมดแล้วทีนี้นะ
อา
เออผมจำได้ ครั้งเดียวเนาะ
ครับ